สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life อี พี นี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของวิธีคำนวณกองทุนเกษียณอีกวิธีหนึ่งค่ะ ซึ่งวิธีแรกที่เกดเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ ก็คือกฎของ สี่เปอร์เซ็นต์ rule of thumb นะคะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่วิธีที่เซฟหรือแม่นเป๊ะมากนักนะคะ แต่ก็มาทำความรู้จักกันเป็นเบื้องต้นก่อนค่ะ วิธีนี้ชื่อว่า Fix Amount Inflation Adjusted ค่ะ ก็คิดง่ายๆโดยที่อ้างอิงจากเงินที่เราคาดการณ์ว่าจะใช้จ่ายในแต่ละปีขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าเราทราบจำนวนเงินที่ต้องการใช้จ่ายในแต่ละปีนะคะ เราก็จะสมมุติว่าเราจะถอนเงินที่ยอดนี้นะคะ เท่าๆกันทุกๆปี โดยที่ว่าปรับเพิ่มขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีแผนว่าเราจะถอนเงินใช้ มีต้องการใช้เงินหลังเกษียณนะคะ ที่ยอดเงินปีละแสนสองนะคะ แล้วเราจะใช้เงินหลังเกษียณตั้งแต่ หกสิบ จนถึงอายุ เก้าสิบ เรียกว่า สามสิบ ปีนะคะ เงินที่เตรียมไว้มันจะไม่ใช่ แสนสอง คูณ สามสิบ เป็นเงิน สามล้านหก นะคะ มันจะมากกว่านั้นค่ะ เพราะว่าเรามีความจำเป็นต้องถอนเพิ่มขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราถอนที่จำนวนเงินเท่าๆเดิมทุกๆปีเนี่ย เราจะมีอำนาจการใช้จ่ายที่ลดลงค่ะ เพราะของมันจะแพงขึ้นนะคะ ก็จะมีวิธีคำนวณให้ค่ะ จะคำนวณอย่างไรนะคะ ไปชมกันในคลิปที่เกดตัดมาจากคลิปเต็มโดยคุณหมูรุจิพันธ์เลยค่ะ
วิธีการที่บ้านเราใช้อยู่ทุกวันนี้นะฮะ เป็นวิธีที่อเมริกาเขาเรียกว่า fix amount inflation adjusted จริงๆก็ตรงตรงตัวเลย fix amount คือ ถอนเงินคงที่แล้วก็เพิ่มตามเงินเฟ้อทุกๆปีนะฮะ ผมก็ยกตัวอย่างเช่นก่อนอื่นก็ต้องเขียนเขาเรียกว่าไทม์ไลน์ก่อนนะฮะว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้เราอายุ สามสิบห้า แล้วเราคาดว่าเราจะอยู่อย่างอายุ เก้าสิบ นะฮะนี่เป็นกระบวนการในการวางแผนเกษียณ ทั่วๆไปนะฮะแล้วก็เราก็ต้องมาคุยกันแล้วว่าตอน สามสิบห้า เนี่ย คุยกันวันนี้ สามสิบห้า ใช่ไหมว่าเราจะประเมินค่าใช้จ่ายหลังเกษียณเนี่ยนะฮะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็คิดเงินเฟ้อเพิ่มไปสมมุติว่าเราคิดเรียบร้อยแล้วสลตะแล้วเนี่ย
อืม
บวกเงินเฟ้อแล้วเนี่ยวันที่เกษียณเราจะต้องการมีเงินใช้ปีละแสนสองนะฮะสมมุติยกเป็นตัวเลขง่ายๆนะฮะเดือนละหมื่นจะได้คิดง่ายๆนะฮะแต่ความเป็นจริงแค่นี้มันไม่พอใช้หรอกนะฮะนะฮะ
ค่ะ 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 อืม
ก็เอ่อพอหกนั่นแปลว่าหกสิบเรายกสิบเราต้องมีเงินแสนสองเพื่อใช้ในปีแรก
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือเงินใช้ในปีแรกนะฮะ แต่เรื่องการการวางแผนเกษียณเนี่ยหนีไม่พ้นครับเราต้องมีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะการวางแผนเกษียณที่ไม่มีการคิดเรื่องเงินเฟ้อถือว่ายังไม่สมบูรณ์ นะฮะนะเพราะอะไรเนี่ยผมก็ได้ทำเราเราได้ทำคลิปกันเรื่องเงินเฟ้อไปแล้วนะฮะนะก็ไปดูในคลิปนั้นได้นะฮะอ่ะสมมุติว่าเงินเงินเฟ้อในที่นี้ประมาณว่า
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะอายุนั่นแปลว่าอายุหกสิบเอ็ดเราต้องถอนเงินเพิ่มขึ้นมากกว่าอายุหกสิบ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะพูดง่ายๆคือก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บวกด้วย สามเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเขียนเป็นสมการทางการเงินเนี่ยมันก็คือ แสนสอง คูณ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังหนึ่ง นะฮะก็มีค่าเท่ากับเท่านี้ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อย หกสิบเอ็ด ถอนเงินเท่านี้มาใช้ จบผ่านไปอีกหนึ่งปีหกสิบสองฮะก็ต้องถอนเงินมากกว่าตอนอายุหกสิบเอ็ด สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ นะฮะก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อย บวกด้วย สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเขียนเป็นสมการทางการเงินนะตามทฤษฎี ที วี เอ็ม Time Value Money มันก็จะคือ แสนสอง คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังสอง นะฮะนะฮะ
ค่ะ
จบละหกสิบสอง หกสิบสามเหมือนเดิมฮะเราก็ต้องถอนออกมาใช้เพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเขียนเป็นสมการการเงินมันก็จะเป็นแสนสองคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังสาม
อืม
เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนถึงอายุแปดสิบเก้าก็คืออายุสุดท้ายที่เราวางแผนว่าเราจะมีชีวิตอยู่เป็นปีสุดท้ายนะฮะเงินที่เราจะต้องถอนออกมาใช้ก็จะมีค่าเท่ากับแสนสองคูณหนึ่งศูนย์สามยกกำลังยี่สิบเก้าเท่ากับ สองแสนแปดหมื่
ค่ะ
น นะเห็นไหมฮะว่าถ้าดูในแง่ของเม็ดเงินเนี่ย เราเริ่มต้นจากการต้องใช้เงินตอนอายุหกสิบเนี่ยเมื่อยี่สิบเก้าปีที่แล้วอ่ะแสนสอง
อืม ค่ะ
ด้วยผลกระทบของเงินเฟ้อเราต้องถอนเงินออกมาใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้เงินแสนสองที่เราต้องใช้เนี่ยมีค่ากลายเป็น สองแสนแปดหมื่น เมื่อผ่านไปยี่สิบเก้าปี
อืมค่ะ
นะฮะยอดตัวเลขเนี่ยมันสูงขึ้น
ถึงแม้ว่ามีการใช้จ่ายแบบเดิมเนาะแต่ว่ามูลค่าแสนสองที่เราใช้เหมือนของมันแพงขึ้นใช่ไหมคะก็ก็เลยถึงแม้ว่าถ้าเข้าใจว่าจะถอนแสนสองเหมือนตอนหกสิบแต่ตอนเก้าสิบเนี่ยเงินแสนสองมันต้องมีมูลค่าคือสองแสนสองแสนแปดเนาะใช่ไหมคะ
ก็สอง ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับถ้าอัตราเงินเฟ้อที่ สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะก็สอง สองเท่ากว่านะสิบสอง สองยี่สิบสี่ถูกไหมฮะสองเท่ากว่านะฮะก็ก็ไม่ใช่น้อยเลย
อืม ค่ะ ค่ะ เวลาผ่านไปสามสิบปีค่ะ
คำถาม ใช่ครับนะฮะคำถามคือว่าผมจะ ผมจะแสดงให้ดูอีกเรื่องหนึ่งคือว่า ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาเขาคงไม่ไม่ค่อยมีใครแสดงให้ดูนะว่าถามว่าเงินที่เราถอนออกมาใช้แต่ละปีเนี่ยรวมทั้งหมดเป็นเงินกี่บาท
อืมค่ะ
นะก็น่าสนใจนะว่าเนี่ยเราถอนแสนสอง
อ่าฮะ
ปีแรกแสนสองปีถัดไปแสนสองสองหมื่นสามพันหกร้อยปีถัดไปแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดไปเรื่อยๆจนกลายเป็นสองแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด
ก็คือ ด้วยด้วยความรู้สึกของเราว่าเราใช้เงินเท่าเดิมอ่ะแต่มันไม่ใช่แสนสองคูณสามสิบถูกไหมคะ
ถูกต้องครับไม่ใช่สามล้านหกแน่นอน
ก็ต้องก็ต้องคิดแต่ละปีเราก็รวมกันทั้งก้อนมันก็ไม่ใช่สามล้าน
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นเท่านี้ครับห้าล้านเจ็ดนะฮะ
ห้าล้านเจ็ดเลยค่ะ
ไม่ใช่สามล้านหกนะฮะ
มันไกลไปเยอะเลยนะพี่หมูกับสองเท่าแน่
นี่คือผลจากเงินเฟ้อไงฮะ
<chuckles> ถูกไหม หกสองห้ามันก็ก็เจ็ดเจ็ดล้านสองเนาะอืม
ครับนี่คือผลจากเงินเฟ้อ
ก็
สามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะทำให้เราต้องใช้เงินมากขึ้น นะฮะอันอันนี้เนี่ย
ค่ะ
สูตรพวกนี้เนี่ยถ้าไปถาม เด็กสายวิทย์ม ห้านะตอบได้ทุกคนเพราะมันคือ
<chuckles>
<laughs> มันคือวิชาอนุกรม
หนูลืมไปแล้ว
ที่เรียนกันตอนม ห้า นะฮะนะฮะ
ค่ะ
นะฮะอ่ะอันนี้ผมแค่ต้องการให้เห็นไงฮะว่าเห็นภาพว่า เออเรานึกว่าเราใช้ปีละแสนสองเนี่ยแต่พอมันมีเงินเฟ้อปั๊บสามสิบปีไม่มันเป็นสามล้านหกแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้สามล้านหกเราใช้ห้าล้านเจ็ดครับ
ค่ะ อืม ห้าล้านเจ็ด อือหือ
นะฮะอ่ะคำถามต่อไปที่ต้องถามก็คือว่า
ค่ะ
เราต้องมีเงินกองทุนเกษียณใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะเงินกองทุนเกษียณตรงเนี้ยตอนอายุหกสิบเนี่ยเท่าไหร่
อืม
นะฮะ เขาก็จะมีวิธีคิดถึงจะพอนะฮะเขาก็เอาความรู้ทางด้าน
ถึงจะพอ อืม
ที วี เอ็ม หรือ Time Value of Money เข้ามา
ซึ่งก็ไม่ใช่ห้าล้านเจ็ดถูกไหมคะเพราะว่าเราต้องไปลงทุนให้เงินมันโตขึ้นเงินต้นเราไม่จำเป็นต้องเป็นห้าล้านเจ็ดใช่ไหมคะ
ช่วยในการคำนวณหา ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันมีสีแดงๆเนี่ยฮะผลตอบแทนมโนหลังเกษียณ
อืม อ่าถ้าเราไม่ลงทุนเลยเราใช้เก็บไข่ฝังดินแล้วหยิบเอามาใช้มันต้องมีห้าล้านเจ็ด
นะฮะถ้า ห้าล้านเจ็ดถูกต้องครับ
มีห้าล้านเจ็ดจริงๆแต่ว่าเราไม่ต้องมีถึงห้าล้านเจ็ดเพราะใช้เรื่องของการลงทุนมาช่วยค่ะ
ใช่ครับถ้าบอก ถูกต้องครับนะฮะและเอ่ออันนี้ผมประเมินตัวเลขไว้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากนะฮะเพื่อพอตัวเลขสูงขนาดนี้ผลที่ตามมาคือเงินกองทุนเกษียณจะเล็กลงถูกไหมฮะนะฮะอ่ะเราก็มาดูกันว่า
ค่ะ อืม
กองทุนเกษียณเราต้องการสรุปอีกนิดนึงสรุปอีกครั้งหนึ่งเราต้องการกองทุนเกษียณอายุหกสิบนะฮะ จำนวนปีหลังเกษียณสามสิบปีนะฮะเพราะว่าเอ่อก็คือหกเก้าก็คือถึงอายุเก้าสิบก็คือจำนวนทั้งหมดสามสิบปีนะฮะ
ค่ะ
พอถึงเก้าสิบไม่ต้องมีเงินเหลืออะไรให้ลูกหลานนะฮะไม่มีมรดกนะเพื่อให้มันคิดง่ายขึ้นแต่ถ้ามีก็ไม่ได้คิดยากอะไรนะฮะนะค่าใช้จ่ายหลังเกษียณนะฮะค่าใช้จ่ายหลังเกษียณแสนสองนะเริ่มต้นปีแรกแสนสอง
อืม ค่ะ
ผลตอบแทนการลงทุน แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ เราต้องมาหาผลตอบแทนปรับปรุง
ปรับปรุง
นะฮะซึ่งผลปรับปรุงเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับ ผลตอบแทนมโนลบด้วยเงินเฟ้อหารด้วยหนึ่งบวกเงินเฟ้อนะอันนี้เป็นวิธีที่เอ่อเป็นเป็นเป็นสูตรเป็นค่าที่ต้องใช้กันเลยกรณีที่เราต้องการหา
อืม
present value หรือหามูลค่าปัจจุบันของกระแสเงิน ที่มีการเติบโตนะฮะที่มีการเติบโตนะฮะต้องใช้สูตรนี้เลยนะฮะเขาเรียกผลตอบแทนปรับปรุงนะฮะก็คือ เอ่อผลตอบแทนลบเงินเฟ้อหารด้วยหนึ่งบวกเงินเฟ้อนะฮะได้ค่า สี่จุดแปดห้า เสร็จปั๊บเราจะใช้สูตรก็ได้อันนี้คือสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะฮะก็ไม่ต้องไปไปไปกังวลอะไรกับมันว่ามันจะพิสดารยังไงผมก็แค่แสดงให้ดู
เห็นอะไรมีจุดๆอย่างเงี้ยมันตกใจทัน
อ่ามีจุดๆนะฮะ
<chuckles>
ไอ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 ตัวนี้เขาอ่านว่า A anchor N I R dot dot
เห็นสัญลักษณ์ก็เสียขวัญแล้วค่ะพี่ฟังต่อเลยค่ะ
ถือว่ามันเป็นสัญลักษณ์ตัวหนึ่งให้เอ่อให้ให้เพื่อให้ง่าย
ค่ะ
ซึ่งคือใครที่เข้าใจได้ก็จะง่ายก็จะมองง่ายไม่ต้องเขียนยืดยาวเห็นไหมเห็นสูตรไหมสูตรยาวมากนะยืดยาวนะฮะ
หนูหนูเป็นเด็กวิศวะไม่ตกใจใช่ไหมคะเรื่องพวกนี้
อ่ะ แทนค่า เออก็ก็ไม่ตกใจฮะก็จริงๆใหม่ๆก็ตกใจนะว่าตัวอะไรไม่เคยเห็นเลยนะแต่ว่าเราเห็นบ่อยๆเราก็เราก็เคยชินนะมันจะเราเห็นบ่อยๆแค่ไหนนะเห็นบ่อยๆเราก็เคยชินแต่ใหม่ๆก็ตกใจเหมือนกันว่ามีอะไรด้วย dot dot นะไอ้เหลี่ยมๆนี่เขาอ่านว่า anchor อ่านง่ายๆคือแปลว่ามุมอะไรนะ A anchor N I R dot dot โอ้อ่านง่ายดีนะผมนึกว่าจะมีที่อ่านที่มันพิสดารกว่านี้นะก็แทนค่าสูตรเข้าไปนะฮะมันจะได้ค่ามาเท่านี้นะฮะซึ่ง
เก้าเอง
เรา ใช่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผลตอบแทน
นี้ไม่ต้องตกใจมากแล้วเนาะทีแรกเมื่อกี้ดูตกใจต้องหาเงินเยอะขนาดนั้น
มันมันไม่ต้องตกใจนะมันต้องตกใจตรงนี้มากกว่าว่าเราจะไปหาแปดเปอร์เซ็นต์ที่ไหนนะใช่ครับ
แปดเนี่ยเหรอ อืม แปลว่าแปดที่เรามโนขึ้นมาถ้ามันไม่ใช่นี่เรื่องใหญ่ใช่ไหม
<laughs> เขาจะถามว่า เรื่องใหญ่มากครับถ้ามันน้อยกว่านี้ฮะเรื่องใหญ่มาก ถ้ามันมากกว่านี้ไม่เป็นไรนะ
ต้องมีความสามารถในการลงทุนด้วยนะพี่หมูตอนแก่เราก็งงๆนะไม่น่าทำได้หรอก
อ่าถูกต้องครับผมเห็นด้วยเลยซึ่ง
อืม
สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนักวางแผนการเงินบ้านเราเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ แปดเปอร์เซ็นต์ นะสมัยก่อนนะฮะแต่ว่ายุคหลังๆช่วงหลังๆเนี่ย
ค่ะ
เออเริ่มลดละเริ่มไม่มีคำว่าแปดให้ให้ได้ยินละเริ่มจะลงมาเหลือห้าละลงมาเหลือห้าละนะผมก็
ค่ะ เห็นบางที่เริ่มมีสามแล้วใช่ไหมพี่หมู
ผมผมก็ไม่รู้อนาคตอันใกล้อาจจะเหลือสามนะ
เพราะว่าโควิดมันสอนให้เรา
<laughs> นะ
มอง worst case แล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมามองเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงนะฮะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องของการ เรื่องของการวางแผนเกษียณเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการลงทุนเป็นหลักนะฮะ
ค่ะ
หัวใจของมันไม่ใช่เรื่องการลงทุนหัวใจของการวางแผนเกษียณเป็นเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงนะฮะ นะฮะแต่ว่าวันนี้เอ่อบ้านเราเอ่อมองเห็นอยู่แค่เรื่องของการลงทุนนะฮะอ่ะอันนั้นเดี๋ยวค่อยมีโอกาสแล้วค่อยมาคุยกันต่อไปนะฮะอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราใช้โปรแกรมยอดฮิตนะฮะซึ่งผมเชื่อหลายๆท่านก็รู้จักโปรแกรมนี้ดีนะ Easy Calculator นะฮะโหลดออกมาแล้วก็อ่ะแทนค่าเข้าไป
ค่ะ
payment นะฮะเป็นลบแสนสองนะฮะลบแสนสอง
ค่ะ
annual rate นะฮะ สี่จุดแปดห้าสี่สี่ ก็แทนค่าเข้าไป period สามสิบงวดนะฮะ
ค่ะ
กองทุนเกษียณต้องเป็น begin นะฮะเพราะว่าเราต้องถอนเงินตั้งแต่ต้นงวดเลย
ค่ะ วิธี
นะเกษียณปุ๊บต้องถอนเงินออกมาใช้เลยนะฮะนะต้องเป็น
ค่ะ
begin นะฮะ
หมูโชว์ทั้งวิธีคิดแล้วก็โชว์ทั้งวิธีใช้เครื่องมือของอันนี้มันโหลดในมือถือได้ง่ายๆเนาะ
แล้วก็กด ได้เลยครับคือถ้าถ้าใครใช้ Android นี่สบายๆฮะฟรีๆเลยอ่ะอันนี้คือวิธีคิดสองวิธีนะแล้วแต่ใครถนัดจะใช้วิธีไหนนะแต่จะเห็นได้ว่าแม้แม้แต่ว่าวิธีที่เราใช้โปรแกรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โปรแกรมยอดฮิตนะผมเรียกโปรแกรมยอดฮิตเนี่ยเราก็ยังต้องหา
ค่ะ
ผลตอบแทนปรับปรุงเห็นไหมฮะใช่ไหมฮะต้องหาตัวนี้ สี่จุดแปดห้าสี่ เนี่ยต้องคำนวณหาผลตอบแทนปรับปรุง อยู่ดี
ค่ะ
นะฮะนะฮะต้องหาอยู่ดีนะฮะอ่ะอันนี้คือวิธีที่ บ้านเราทุกวันนี้ใช้กันนะฮะบ้านเราใช้กันทุกวันนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ากองทุนเกษียณของเราเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ โดยการคำนวณจากค่าใช้จ่ายปีแรกที่ต้องการแล้วก็ปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อนะคะ แต่วิธีนี้นะคะก็ยังมีความไม่แม่นยำอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเรากำหนดอัตรา ผลตอบแทนนะคะที่ fix ไปเลยว่าเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว adjust ด้วยอัตราเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผลตอบแทนมันไม่สามารถเท่ากันทุกๆปีได้นะคะ มันอาจจะมีการขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แล้วการถอนเงินที่ยอดเงินเท่าๆกันทุกปีเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะเจอความเสี่ยงในเรื่องของตลาดลำดับการถอนเงินนะคะ ที่เรียกว่า sequence of return risk นะคะ ซึ่งความเสี่ยงตัวนี้เนี่ยเอ็นมีทำคลิปเอาไว้อีกต่างหาก ถ้าใครสนใจศึกษาเรื่องของความเสี่ยงของลำดับการถอนเงิน sequence of return risk ก็ไปสามารถกดดูคลิปในลิงก์ใต้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะวิธีการที่พัฒนาต่อมาจากวิธี เอฟ เอ ไอ เอ นะคะหรือ Fixed Amount Inflation Adjusted การปรับการถอนเงินด้วยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะคะ อีกวิธีถัดมาเนี่ยที่เป็นที่นิยมกันในเวลานี้นะคะ คือวิธีการแบ่งเงินเป็น สาม กองค่ะ ก็คือวิธี three bucket system นะคะ ซึ่ง three bucket system เนี้ยก็จะช่วยนะคะ save นะคะ เรียกว่าเป็นการคำนวณกองทุนเกษียณที่แม่นยำขึ้นนะคะ แล้วก็จัดการความเสี่ยงอีกหลาย ๆ อย่างของการถอนเงินเลยค่ะนะคะ ก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมต่อได้ค่ะว่า three bucket system เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ข้างล่างเอาไว้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้รู้จักวิธีคำนวณกองทุนเกษียณแบบง่าย ๆ นะคะ เอฟ เอ ไอ เอ Fix Amount Inflation Adjusted ค่ะ ก็แล้วติดตามกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ